มาเล่าความฝันกลางดึกกันเลยคืนนี้นะครับเนาะฝันนี้อาจารย์ฝันซ้อนกันมา4วันติด ทุกคนนี้ FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี FC ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปากเว็บพนันโอ้โหครับลุกมาเล่าความฝันกลางดึกกันเลยคืนนี้นะครับเนาะตอนนี้เวลา 4:38 น.นะครับเนาะต้องลุกมาเล่าความฝันนะครับฝันนี้อาจารย์ฝันซ้อนกันมา4วันติดทุกคนเอ้ยฝันซ้อนกันมา4มื้อติดแหละพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นมายังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับต้องขอเล่ากลับไปก่อนว่าเลขที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะอาจารย์ให้แนวทางไปเนี่ยส่วนมากเนี่ย ถึงจะหลุดเนี่ยตัววิ่งก็ยังเข้านะครับเนาะถ้าย้อนกลับไปนะเช่น งวด1ธันวา1ธันวาเข้าวิ่ง4เจาะ43 16ธันวาเข้าวิ่ง2เจาะ21 2มกราไม่เข้า17มกราเข้าวิ่ง2เจาะไม่แตกแล้วก็งวดเมื่อกี้เข้าแค่วิ่ง7นะครับ5งวดเข้าไป4งวดถ้างวด2มกราผมไม่บวกผิดนะครับก็คือเลขวิ่งเข้ามาแล้ว5งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่6ส่วนงวดหน้านั้นอย่างที่ได้ทราบกันดีว่าผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มี8มี8อะไรบ้าง87 82 72แล้วก็85 87 82 72แล้วก็85 3ตัวมี872 875 872 875นะครับเนาะ นี่คือ แล้วก็เม็ดเดียวก็คือ8778อย่างที่ได้บอกไปว่าผมชอบอะไรที่สุดผมชอบ82ที่สุดแล้วผมมาฝันนะครับ ฝันซ้อนกันมา4วันติดทุกคนคิดว่าฝันดีไหมล่ะ ฝันดีบ่พี่น้องล่ะทูบกับจุดแล้วล่ะแต่ยังบ่สามารถบอกพี่น้องได้แล้วก็สิบอก ไว้เลยว่าทูบเนี่ย งวดนี้ต้องแปลเอานะครับ <coughs> เราต้องแปลเลขโอ้โหอากาศหนาวนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเข้าไปที่สำนักมาก่อนที่จะมาอัดคลิปก็บอกเลยว่าโอ้โหลมแรงมากนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นี้ผมกล้า ที่จะเล่าส่วนตัวความคิดส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับเนาะเพราะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกอะไรนะครับเนาะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านผมคิดว่างวดนี้จะมีเซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์ งวดนี้ชื่อนอตตี้ จะ ได้ยินกันทั่วประเทศอีกครั้งนะครับผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้มามันทำให้พลังผมลดนะครับเนาะแล้วผมไปสื่อถึงปู่ก็หลายสิ่งหลายอย่างงวดเมื่อกี้ถามว่าเสียดายไหมมันเสียดายกันทั่วประเทศครับ เสียดายยังไงก็ผมให้70เม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียวผมให้705ถูกต้องไหม วิ่ง7รูด7เลขออก7 0ตัวสุดท้ายมันไม่เป็น5มันเป็น0 7 0เนี่ยเราเข้าเลยนะเม็ดเดียวเราเนี่ยแต่มันไม่ได้อยู่คู่นี้ถ้ามันเป็น0 7 0เนี่ยถูก แต่มันดันไปอยู่คู่หน้าทำให้ไม่ได้ตั้งแล้วผมก็เกือบถูกรางวัลที่1อย่างที่ทราบกันดีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มุดดินนะผมก็เลยไม่ถูกนะ007ผมเยอะมาก แล้วก็5มันลงล่างก่อน51ถ้า5มันไม่ลงล่างเนาะมันเอา0สักตัวอยู่บนมาเป็นล่าง01บนมันคงเป็น705แต่ก็เสียดายแต่อย่างที่ทราบครับ เลขวิ่ง โหต้องบอกว่าถึงหลุดก็ยังเข้าวิ่ง หรืออาจจะเข้ารูด ถ้างวด2มกราไม่คำนวณผิดคือเลขวิ่งเลขรูดนี่เข้ามา5งวดติดแล้ว งวดนี้จะเป็นงวดที่6งวดนี้ผมให้8นะครับความน่าจะเป็นของ8อย่างที่ทราบกันดีว่าผมวิเคราะห์ให้แล้วก่อนคลิปหน้านี้ ผมจะยืนยันให้ดูอีกครั้งว่าความน่าจะเป็นของ8เนี้ยความมั่นใจของผมเนี่ย ยังพอมีอยู่บ้างไหมนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับความมั่นใจของ8นะครับค่อนข้างที่จะเด่น8ในที่นี้ค่อนข้างที่จะเด่นและ8อยู่นี่มีอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกัน ค่อนข้างที่จะเด่นเลย8นะครับ8นี่ค่อนข้างที่จะเด่น <coughs> เดี๋ยวนะผมไปไล่ดูก่อน8นี่เด่นมากเลยนะครับก็มีโอกาสลุ้นครับสำหรับ8นะครับ8เป็นตัวที่เด่นมากถือว่าเด่นสุดๆเหมือนกัน นะ เนี่ยผมดูให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วที่เด่นเม็ดเดียวเลยเด่นเม็ดเดียวก็คือ เนี่ยนะ8 88นี่น่ากลัวเพราะว่า ถ้าเลขมันติดเบิ้ลก็ออกได้แค่88แต่ว่า88ผมว่ามันไม่น่าจะใช่88มันต้องแปลตามหลักที่เรา เรียนกันมาก็คือ8 2ตัว ฉะนั้นผมว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดถ้าไม่ใช่88ก็คงเป็น82ครับ ทำไมถึงเป็น82 82ตัวไหมพี่น้อง ถ้าสูตรเดิมก็คือตำแหน่ง70ก็คือ88แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะออก88มันน่าจะออก8228อีกตัวหนึ่งที่รองลงมาที่สวยรองน้อยกว่า82ก็คือ8778นี่คือตัวสูตรแรกสูตรเม็ดเดียวจริงๆคือ87ตัวที่3ที่สวยก็คือ85ส่วน72นั้น ไม่ได้สวยเยอะ นะครับไม่ได้สวยเยอะแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะตัดออกนะไม่ควรที่จะตัดออกนะครับ เลข8725นี่คือเลขวิน4คู่เราเลยถือว่าชัดเจนดีในงวดนี้นะครับเนาะ สูตรหลักผมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยผมหาไม่เจอ เดี๋ยวนะผมขอดูหน้าสูตรหลักมีไหม นี่มาดูสูตรหลักกัน <coughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันกำลังวิเคราะห์กันสดๆนะครับว่าไม่รู้จะสดได้เท่าไหร่ นะ ก็เอาเป็นว่า8725ถือว่าค่อนข้างชัดเจน ในงวดนี้นะครับ แล้วก็ ฝันนะครับเข้าเรื่องความฝันกันเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเนาะความฝันก็คือทุกคนจำงวด43ได้ไหมงวด43คืองวดที่ผม โพสต์คลิปแล้วบอกว่า ชื่อนี้จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง คืองวด1 ธันวาคม 2567ย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 งวดที่แล้วงวดนั้นผมให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4เม็ด เม็ดรองผมคือ4334เม็ดรองผมก็คือ4334ครับ FC เม็ดรองผมก็คือ4334นะครับผมอนุญาตอัดคลิปครับเม็ดรองผมก็คือ4334ในงวดนั้น แล้วผมฝันว่าพ่อผมเนี่ย ท่านมาเข้าฝัน แค่มาเข้าฝัน ทั้งที่ไม่เคยได้มาและอายุพ่อคือ43 <coughs> เลขออก43เมื่องวดนั้นแต่ว่าเป็นบน นะครับ แล้วงวดนี้ผมฝันอีกแล้วผมฝันว่าพ่อผมมาเข้าฝัน4วันติด ตอนแรกเข้าฝัน3วันผมไปบอกแม่บอกว่าแม่ พ่อมาอีกเลยพ่อคือใครพ่อก็คือคนอยู่ในถ้ำนั่นไงจะมีรูปใส่ผ้าสลงกับรูป องค์ปู่ที่หนวดเขายาวหนวดเขายาวนั่นคือปู่ใหญ่พ่อนี่เป็นร่างทรงของปู่ใหญ่นะครับพ่อคืออาจารย์ของผม คืออาจารย์คนก่อนแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยวัย43ปี พ่อมาเข้าฝันผมเมื่อวานเนี่ยผมไปหาแม่หมอแม่มันก่อนเนาะเมื่อลืนผมบอกแม่ว่าแม่พ่อมาเข้าฝันผมเนี่ย3 มือซ้อนเลยดิ ไว้ขันพ่อมาหาสิจะถึงเลขตัวลูก มาซอยพ่อมาซอย แล้ว เมื่อเช้าเนี่ยช่วงรุ่งเช้าเนี่ยผมก็ยังฝันอีกว่าพ่อมาขับรถให้เลย มาขับรถให้แล้ว ผมก็ฝันไปหลายเรื่องแต่อีกเรื่องนึงผมพิมพ์ไว้ก็คือผมน่ะมีปืน แล้วก็มีเด็กผู้หญิงผมจูงแขนเด็กผู้หญิงแล้วก็มีปืน นี่ เป็นอย่างนี้บ่เป็น7ก็ได้เป็นบ่แต่ว่าเป็น1ก็ได้แต่ว่าปืนสำหรับผมเนี่ยผมแปลเป็น8ปืนก็คือ8ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคือ1เด็กผู้หญิงคือ2นะ ซึ่งมาตรงเลยก็คือ8228ถ้าฝันแบบนี้คือผมฝันว่าพ่อเนี่ยมาเข้า มาหาผมนี่4วันซ้อนวันแรกผมก็ฝันถึงพ่อวันที่2ฝันถึงพ่อวันที่3ฝันถึงพ่อวันที่4ฝันถึงพ่อมาขับรถให้พอมาขับรถให้ในมือผมนี่มีปืนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนะครับปืนก็คือ8เด็กผู้หญิงก็คือ2 8 2 2 8ผมฝันแบบนี้แล้วก็งวดที่ออก43ก็คือ1ธันวาที่ผมกลับมาสร้าง มาเป็นตำนานอีกครั้งมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้งก็คืองวดนั้นผมก็ฝันถึงพ่องวดนี้ผมฝันหอดแล้วอีกแล้วพี่น้องแต่ไม่ใช่ฝันวันเดียวผมฝัน4วันซ้อน ให้ทุกคนลองไปแปลดูแต่ความฝันของผมก็จะประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปในถ้ำเพราะผมไม่ได้เข้าถ้ำมา2งวดผมจะเข้าไปขอแล้วก็ไปจับปิงปองจับเสี่ยงโชคดูว่ามันจะตรงไหมนะครับเป็นคลิปหน้าผมจะเข้าไปก็ขอพ่อเอ้ยปู่เอ้ย ขอซื้อจิตไปถึงเนี่ย เลขเนี่ยก็มีแต่สุยมีแต่เสียด พี่น้องเฮาก็เหมือนเงินกันละล่ะ <coughs> ลังคนเบิ่นก็ท้ออยู่ เพิ่นตามเพิ่นก็ท้อผู้ลังคนเพิ่นก็ด่า คือยังบอกแล้วนะพี่น้องถ้าสิด่ากันเนี่ยอย่ามาตามซะเด้อเพราะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหยัง ถ้าบ่อยากด่ากันก็ไปซื้อเลขเจ้าของจังบ่ได้เสียเงินจังบ่ได้มาด่ากันส่วนแนวทางนี่ผมให้เนี่ยผมบ่ฮู้อีหลีว่ามันสิออกบ่ออกผมมักส่วนตัวไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านอย่าไป คิดหยังหลายนะครับคันถือก็ถือนำกันผิดก็ผิดนำกันมีส่ำนั้นล่ะพี่น้อง กะผมก็พยายามขอพร พยายามเฮ็ดดีที่สุดอยากให้เพียงพ่อแม่พี่น้องถือทุกคน เดึกๆดื่นๆตี 4นี่คือจังมื้อนี่ตี 4กว่าๆนี่ก็บ่นอนมานั่งอัดคลิปให้ขอพรให้ เป็นหยังคืออัดยามมื้อเดึกก็คือช่วงที่มีสมาธิที่สุดมาอัดขอพรให้พี่น้องไปขอพรเดึกๆไปผู้เดียวก็ไปหนาวก็หนาวย่านก็ย่านเสี่ยงก็เสี่ยงผีก็ย่านคนก็ย่าน ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องถือเลขที่ผ่านมาเนี่ยแม่นมันหลุดอีหลีพี่น้องเอ้ยลองคิดเบิ่งดีๆมันก็ยังใกล้เคียงอยู่เด้ ผมให้705มันออก700ผมให้70มันก็เข้าอยู่70น่ะพี่น้องลองคิดเบิ่งดีๆแต่มันไปอยู่คูณหน้าซื่อๆมันก็เลยบ่ได้เงิน ดีกว่าผมให้แล้วบ่ใกล้เลยเด้แม่นบ่ดีกว่าผมให้70ไปออกพูด99จังซี่มันจังบ่ใกล้ แม่นบ่งวดที่ออกให้41มันก็ออก51งวดให้24มันก็ออก23พี่น้องเมื่องวดนี้ให้70มันออก700แต่ยังน้อยเด้อเรียกวิ่งหางวดเข้าไป4งวด ผู้ใดวิ่งผู้ใดสายวิ่งสายลูดนี่ก็สิเปอร์เซ็นต์มันก็สิหลาย ยังน้อยมันก็ใกล้เคียงอยู่เด้อพี่น้องกับ โปรดเห็นใจนะอย่าด่าคักหลายคันสิด่าผมแนะนำบ่ต้องมาตามเลขผมเลยหนีไปนะครับ ไปคิดเอาเองมันจังบ่ได้มาด่าคนอื่น มันจังบ่ได้มายากนำคนอื่นนะครับผมก็ขอบคุณผมก็ขอให้พี่ๆแม่ๆป้าๆน้าๆลุงๆทุกคนขอให้มีความสุข ทุกครั้งที่ตื่นเช้าหายใจแรกกินน้ำเสร็จขอให้มีความสุขเลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จำไว้ว่าวันไหนที่เหนื่อยล้าวันไหนที่มีความสุขนี่ไม่ต้องคิดถึงผมครับไปนอนดูซีรีส์ใช้เงินให้สบายใจกินหมูกระทะให้สบายใจแต่วันไหนที่มีความทุกข์ร้องไห้คิดอะไรไม่ออกมาดูคลิปผมนะครับผมยังอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่สุขไม่ต้องคิดถึงผมแต่เมื่อไหร่ทุกข์ให้คิดมาทางนี้ครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนผมไม่มีหรอกลูกศิษย์ไม่มีญาติพี่น้องผมมีแต่ครอบครัวทุกๆคนคือครอบครัวของผมขอบคุณวันนี้ ตอนนี้ก็ตี 5แล้วตี 4:59แล้วผมก็จะขออนุญาตพักผ่อนแล้วครับ ตั้งใจทำเพื่อทุกคน บางครั้งมันไม่สำเร็จผมเองก็เสียใจ ถ้าทุกคนโกรธผมมากอยากด่าผมก็ด่ามาเลยครับผมพร้อมรับเพราะว่าผมก็เต็มที่เสมอไม่รู้จะให้ผมช่วยยังไงผมช่วยสุดๆแล้วงวดเมื่อกี้705กับให้70เนี่ยสุดฝีมือแล้วครับมันได้แค่นั้นจริงๆมันเป็นสัจธรรมในชีวิต นะครับว่าคนเรามีขึ้นมีลง วันที่เราโด่งดังมีชื่อเสียงไม่ต้องจำหรอกว่าใครเขามาดูเรามาเม้นเราจำแค่วันนี้ใครยังอยู่คนนั้นน่ะเอาใจผมไปแล้วผมขอให้ถูก2ตัวล่าง3ตัวแล้วก็รางวัลที่1ขอให้ความโชคดีไปตกที่พี่ก่อนถึงผมรวยสาธุครับสวัสดีครับฝากกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ